โยโยโยเที่ยงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝากพักยก 77 ในช่องคอมเมนต์ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับมาถึงค่ำคืนวันศุกร์นะครับบิ๊กแมตช์พี่เจเลี้ยวเกมเวลา 02:30 บุนเดสลีกาเยอรมนีครับไฟรบวกอันดับ 9 จะเปิดบ้านเจอกับบาเยิร์นมิวนิกรองจ่าฝูงไฟรบวก 29 แต้มจากการชนะ 8 เสมอ 5 แพ้ 10 นะครับเกมล่าสุดบุกแพ้เอาส์บวกมา 1-2 ครับคริสเตียนสไตรหมดสิทธิ์ใช้งานเคนเนตชมิดที่ยังเจ็บนะครับประตูคืนนี้เป็นโนอาอาตูโบลูเหมือนเดิมครับเกมรับเป็นนิโคลัสโฮฟเลอร์คุมเกมรับเลยนะครับแดนกลางก็มีคริสเตียนกินเทอร์โอ้แนวรุกเนี่ยตัวเลือกเพียบนะครับริสึโดอันวิเซนโซกริโฟลอลันซานไลมิเชลเกรกอลิชลูคัสโฮเลอร์นะครับต้องดูว่าจะจัดแบบไหนครับในขณะที่เสือใต้บาเยิร์นมิวนิก53 แต้มจากการชนะ 17 เสมอ 2 แพ้ 4 นะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะอาเบไลซิกมา 2-1 นะครับโทมัสทูเคิลหมดสิทธิ์ใช้งานมัดใช้เดลิกที่ติดโทษแบนนะครับส่วนตัวเจ็บก็เหมือนเดิมพวกมาสราอุยอันฟองโซเดวิส ซาร์กานาบีคิงซี่โกมันพวกนี้ยังลงไม่ได้ครับประตูคืนนี้เป็นนอยเออร์นะครับเกมรับก็น่าจะเป็นเอริกไดเออร์กับคิมมินเจนะครับตรงกลางโจโชกิมมิชเลออนกอเลสกาแนวรุกโทมัสมุลเลอร์เลลอยซาเน่จามามูเซียร่าครับหน้าเป้าแฮร์รี่เคนนะครับที่เพิ่งจะเหมาคนเดียว2ลูกในการยิงใส่ไลซิกมาครับนัดแรกเจอกันบาเยิร์นเปิดบ้านถล่ม 3-1 แน่นอนก่อนเกมบาเยิร์นมิวนิกยังบุกมาเป็นต่อนะครับสถานการณ์ล่าสุดของบาเยิร์นเนี่ยตามหลังเลเวอร์คูเซ่น 8 แต้มนะครับเอาง่ายๆว่าในลีกก็ยังต้องลุ้นอยู่แถมกลางสัปดาห์คืนวันอังคารเนี่ยต้องเปิดบ้านเจอลาซิโอในแชมเปี้ยนลีกอีกนะครับเอาง่ายๆว่ามีเกมสำคัญรออยู่เพราะว่านัดแรกไปแพ้มาอย่างไรก็ตามครับไฟรบวกก็เป็นทีมที่ฟอร์มแย่ช่วงนี้นะครับ5นัดหลังสุดเก็บได้แต้มเดียวแพ้ไปถึง4เกมครับดังนั้นโดยศักยภาพบาเยิร์นน่าจะกลับมาเร่งได้ครับน่าจะเรียกความมั่นใจจากเกมชนะไลป์ซิกมานะครับ วัดใจบาเยิร์นมิวนิกจะบุกมาเบียดชนะอย่างน้อย1ประตูหรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับให้เชียร์เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกเป็นคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย